การบันทึกรายการค้าของวันที่ เก้า มกราคม ซื้อเชื่อสินค้าจากบริษัทโจตัน จำกัด ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ เลขที่ สองหนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง สั่งซื้อสีน้ำพลาสติก จำนวน แปด ถัง ถังละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เข้าโปรแกรมค่ะ เข้าไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ คลิกปุ่ม Workflow ด้านบนค่ะ ไปที่ Invoice สินค้าค่ะ จะมีรายการให้เลือกสองรายการนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง ซื้อสดค่ะ หนึ่งจุดสอง ซื้อเชื่อค่ะ เลือก หนึ่งจุดสอง ซื้อเชื่อค่ะ หน้าจอจะขึ้นใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ด้านซื้อค่ะ สาขาสำนักงานใหญ่ค่ะ เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กดโอเคค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เลขที่เราจะให้โปรแกรม running ให้นะคะ ส่วนเลขที่อ้างอิงคือ สองหนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง ค่ะ มาที่วันที่เอกสารนะคะ วันที่เอกสารคือ ศูนย์เก้าทับศูนย์หนึ่งห้าแปด ค่ะ หน้าจอจะขึ้นเดือนปีที่ยื่นภาษีจะระบุให้เป็นกดโอเคค่ะ ผู้ขายรหัสใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือกบริษัทโจตันจำกัดนะคะ รหัส เอส ศูนย์สาม ค่ะ คลิกเลือกค่ะ ยอดหนี้ขณะนี้ ศูนย์ บาท คลิกโอเคค่ะ ใช้รหัสสาขาของผู้จำหน่ายในรายงานภาษีกด Yes ค่ะ ลงมาที่คอลัมน์ T นะคะ ใส่หนึ่งค่ะ รหัสใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือกสีน้ำพลาสติก รหัส อี ศูนย์สาม กดเลือกค่ะ หน่วยนับเป็นถังนะคะ จำนวนค่ะ จำนวนทั้งหมด แปด ถังใส่ แปด ค่ะ กด Enter ค่ะ หน้าจอจะขึ้นระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับค่ะ กดโอเคค่ะ เสร็จแล้วกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะคะ หน้าจอจะขึ้นลงบัญชีอัตโนมัติค่ะ รหัสบัญชี ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ชื่อบัญชีซื้อเชื่อจำนวนเงินเดบิต หนึ่งหมื่นสองพัน ค่ะ รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สอง ชื่อบัญชีภาษีซื้อจำนวนเงินเดบิต แปดร้อยสี่สิบ บาทค่ะ รหัสบัญชี สองหนึ่ง ขอโทษค่ะ รหัสบัญชี สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ชื่อบัญชีเจ้าหนี้การค้าค่ะ จำนวนเงินเครดิต หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบ บาทค่ะ กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ พิมพ์เรายังไม่พิมพ์นะคะ กด no ค่ะ เสร็จแล้วกด Escape เพื่อออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด yes ค่ะ กด Escape ออกค่ะ เราไม่ต้องการทำการบันทึกแล้วนะคะ กด cancel ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับการบันทึกรายการค้าของวันที่ เก้า มกราคมค่ะ